วัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหนอนถั่วครับผม ว่าเป็นหยังถั่วคือมีการใส่สารเคมีหลายครับผม นี่ก็เป็นแปลงถั่วของผมนี่แหละครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับผม พอออกฝักออกดอก หนอนก็เริ่มสิมาครับผม เริ่มเจาะ ที่เจาะเข้าไปทางในเลยเด้อครับ แล้วก็กินลงไปเรื่อยๆ เลย ข้างในมันก็ได้ขี้ไว้ แบบนี้แหละครับ ทำดอกน้อยๆ มันก็จะเริ่มเจาะแบบนี้แหละครับผม เจาะตั้งแต่น้อยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นโตผีเสื้อที่มันมาไข่ใส่ครับผม ผมถ่ายมาให้เบิ่ง ผมก็ไปค้นมาในเน็ต ก็เป็นตัวนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมหาออกมาจากฝักถั่ว ฝักนำดอก